สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว PSP 3 เครื่อง แล้วก็ลูกค้าที่รอซื้อ Play 2สักครู่นะครับฮาร์ดดิสก์ผมหมด ไม่กี่วันครับ เดี๋ยวจะลองรีวิว Play 2ให้ Play 4ชุดนี้ก็ขายในราคา 4,900 2 จอย เครื่องนี้เฟิร์มแวร์ 9.0 ลงเกมให้เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ว่างรีวิว หรือยังไม่ลงประกาศขายหน้าที่ใดเลย มาดูรีวิว PSP ก่อนครับ รุ่น 3,000 สีแดง สีน้ำเงินปุ่มน้ำเงิน แล้วก็สีน้ำเงินปุ่มดำ ผมขอเปิดแค่2เครื่องนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องแป๊บหนึ่ง คงได้รีวิวเครื่องเดียวเพราะว่าลืมชาร์จแบต มัวแต่ลงเกม หน้าเกมจะต่างกันไม่มาก แต่จะไม่เหมือนกันหมดทุกเครื่องจะแตกต่างกัน อยู่ที่ฟิล ไอ้ยะ บอลเป็นความตั้งใจใส่ปี 20 ปี 09บางทีอยากย้อนอดีตก็เลยตั้งใจใส่เก่า แล้วก็ใหม่ล่าสุด คุณนะครับ อย่างที่ผมว่าบอลผมจะใส่ V24 นะ กับ 09 เก่ากับใหม่ แต่ละเครื่องลงไม่ คล้ายๆกันแต่จะไม่เหมือนกันทั้งหมด ในราคาชุดละ 2,400 บาท มีสายชาร์จให้ มีเคสสายเคส ใสแถมให้ แล้วก็เกมไหนที่ไม่ถูกใจหรืออยากเล่นเกมอื่นก็แจ้งได้ครับ จะได้ลบในนี้แล้วก็เปลี่ยนเกมแก้ให้ใหม่ นั่นก็เพวันโอเคครับสนใจครับทักสอบถามแล้วกันครับ สวัสดีครับ